ครับสำหรับวันนี้ได้รับเกียรติจากเจ้าภาพนะครับเอ่อคุณทองเตียประเสริฐครอบครัว อุม รัศนี และก็ครอบครัวเอกจิต ครอบครัวอินทรังสีและมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ ขณะนี้ถึงกำหนดการสวดพิธรรมศพของพลอากาศตรีสุเทพรัตนเสรีแล้ว ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณกนิษฐาฤทธิ์ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดธูปเทียนคู่พระธรรมแล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยขอกราบเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวก่อน ถอดผ้า ทันไหม เดี๋ยว
ครับขอได้เชิญสมาทานศีลพร้อมกันนะครับ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทาจาติสรเนนะสหปัญจศีราจาจามะทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทาจาติสรเนนะสหปัญจศีรานิจาจามะตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทาจาติสรเนนะสหปัญจศีรานิจาจามะ
ไม่ต้องใส่รองเท้าใช่ไหม ไม่ใส่ใช่ไหม เดินเท้าเปล่านะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโม ตัสสะ อะระหะ ตัสสะ ภะคะวะ โต สัต